สวัสดีครับ ผมปอยครับเดี๋ยววันนี้จะมาทำออร่าใส่ ให้ตัวละคร ซึ่งก่อนอื่นเราจะ import asset มาก่อนก็คือเป็น character ที่มี animation ซึ่ง ตัว asset ตัวนี้ผมโหลดมาจากเว็บ Mixamo ของ Adobe นะ ขึ้นอยู่กับว่า asset ของเราเนี่ยมันเราได้มายังไง คือมันเป็นไฟล์อะไรด้วย คือถ้ามันเป็นไฟล์ Alembic เนี่ยเราก็ใช้ Alembic Node โหลดเข้ามา แต่ที่ผมได้มาตอนนี้เป็น เอฟ บี เอ็กซ์ คือ เอฟ บี เอ็กซ์ เนี่ยเราจะใช้ import ผ่านผ่านตัว ตัวไฟล์ แล้วก็ import Filmbox เอฟ บี เอ็กซ์ ตัวเนี้ยก็ได้ แต่ว่ามันมี ข้อเสียนิดนึง เดี๋ยว import ให้ดูก่อนปึ๊บ เราจะได้ asset มาแล้วพร้อม animation ทีนี้ข้อเสียของมันคือข้างในเนี่ย มันมี structure ที่มันวุ่นวาย ค่อนข้างวุ่นวาย ซึ่ง เราเราต้องการแค่ตัวตัว geo เวลาเราไปดึงเราก็จะไปดึงตรงนี้ก็ได้ แต่ว่า ผมว่ามันมันเยอะไป เพราะงั้นผมจะไม่ใช้ อีกอีกอย่างหนึ่งที่ที่ผมไม่ชอบก็คือมันจะมี take list ติดมาตรงเนี้ย คือมันเราไม่สามารถ ใช้แอนิเมชันที่ main ได้ เราต้องไปใช้แอนิเมชันที่ take list ที่อยู่ใน เลเวลสามลึกๆเนี่ย <laughs> take เฉยๆก็ไม่ได้นะ ต้องเป็น mixamo dot com อ่าซึ่งมันไม่สะดวก ผมก็จะไม่ใช้การ import วิธีนี้ ลบทิ้งไปก่อน แล้วก็ขอลบ take list ด้วย เพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้ ลบไป ลบ ลบไป อ่าให้เหลือแค่ main ผมก็จะใช้ตัว geo เนี่ยแหละ แล้วก็ใช้ node agent agent ตัวนี้ node agent เนี่ย เราสามารถเปลี่ยน input ตรงนี้ เป็น เอฟ บี เอ็กซ์ ได้ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ เมื่อกี้แหละ ไฟล์เดียวกันมา อ่าเราได้ละ ตัวอาจจะเล็กกว่าเมื่อกี้หน่อย เดี๋ยวผมกลับไปดูตัว original กัน อันนี้คือไซส์จริงที่ยังไม่ถูก convert unit ซึ่งส่วนตัวผมว่ามันใหญ่ไป เพราะว่า Houdini เนี่ย มันทำงานที่ ที่หน่วยเป็นเมตร unit length เนี่ยเป็นเมตร ซึ่งหมายความว่า ตัวเลขพวกนี้ก็คือ ตัวละครตัวนี้จะสูง สองร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งผมว่ามันใหญ่ไป เพราะงั้นติ๊ก convert unit เพื่อให้มันอยู่ประมาณ สองจุดสี่ เมตร ก็ยัง ยังพอเป็นไปได้สองตัวละครสูง สองจุดสี่ เมตร ยังยังดูมีความเป็นจริงหน่อย อ่ะโอเค ทีนี้มันไม่มีแอนิเมชันอ่า ให้เราไปเลือกที่ current clip มันก็คือจะเอา take list เมื่อกี้แหละ อ่า เป็น Mixamo เหมือนกัน อ่า แล้วก็จะได้แอนิเมชันละ แถมมันจะ loop ให้เราไปได้เรื่อยๆด้วย ก็คือเรามีแอนิเมชันเท่าไหร่มันก็ loop ไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนที่ผมโหลดมาเนี่ย loop มันอยู่ที่ ห้าสิบห้า อ่า โอเค ทีนี้เราได้ของมาละ แต่ว่ามันยังเป็น pack object อยู่ หมายความว่าเราต้องทำการ convert มัน ผมจะใช้ convert ตรงๆไปเลย เพราะว่าถ้าใช้พวก unpack unpack หรือ unpack agent เนี่ย agent unpack มัน มันจะให้เป็น polysoup ซึ่งผมอยากได้เป็น polygon มากกว่า เห็นไหม ผมก็เลยใช้ convert อืมครับ convert แล้ว มันยังมี attribute ที่ผมคิดว่าผมไม่น่าจะใช้ ผมก็จะลบโดยการใช้ attribute delete มา attribute delete เนี่ย เราก็ลบอะไรที่เราไม่ได้ใช้ agent name เนี่ยไม่ได้ใช้ชัวร์อ่า bone capture เนี่ย ซึ่งมันมากับการ skin เราก็ไม่ได้ใช้ เราต้องการแค่ geometry อ่า texture เก็บไว้ก่อนก็ได้ agent change name ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว name ไปไม่เอา โอเค แค่นี้ เราก็จะเหลือ attribute เท่าที่จำเป็น และผมก็เอาไป เป็น out ธรรมดา สร้าง null มามารับเป็นตัวตัวคำนวณ node สุดท้ายแค่นั้น ทีนี้ในเนี้ยคือสมมุติถ้าเรามีอะไรเพิ่มเติมเราอยาก clean เราอยากตัดนู่นตัดนี่ออกก็ค่อยมาทำในนี้ทีหลังได้ ซึ่งตัวนี้ผมจะเอาไว้เป็นตัวแบบ import ของที่อยู่ข้างนอกเข้ามา ขอตั้งชื่อเป็น in อ่าตัวนี้มันชื่อ vampire ตั้งชื่อย่อกัน ขอใส่เป็นสีเหลืองอ่าแล้วผมก็จะสร้าง geonode มาอีกตัวหนึ่ง ตั้งชื่อ render อ่า vampire v m p โอเคใส่เป็นสีม่วงอ่าผมก็จะใช้ object merge ใส่เข้ามา แล้วก็ไปดึง out ตัวเมื่อกี้แหละ มาปั๊บทีนี้เราก็จะได้ตัวนี้มาละ คือเราจะไม่ทำอะไรกับตัวนี้เลย เราจะเอามาแค่ render อย่างเดียว คือเราจะไม่มีการยุ่งอะไรในนี้อีกละ คือจะมีแค่ node เดียวเพียวๆเลย ทีนี้ถ้าเกิดเรามีการสเกลตัวนี้ขึ้นลงเนี่ยเนี่ย ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย แต่ตัวนี้ไม่ตาม เป็นเพราะว่า ตรง transform เนี่ย ถ้าเราอยากให้ตามเนี่ย ให้เลือกเป็น into the object ก็คือมันจะเอา transform ของอันก่อนหน้านี้แหละ ไม่ว่าเราจะทำอะไรกับมัน ให้มันมา อยู่ในในนี้แบบเป็น transform สุดท้ายเลย ที่ถูก apply มาแล้ว ขอกลับไปที่หนึ่ง ทีนี้ตัวนี้เราก็ปิดไปเราจะไม่ใช้อะไรละ เราใช้เป็นตัว input เฉยๆ และ อ่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆอีกนิดนึง นะตัวนี้เหมือนเดิม อ่า ด้วยความที่ผมไป โหลดมาจาก Mixamo เนี่ย มันก็จะให้ texture มา ผมก็จะเอา texture มาใส่นิดนึง แต่ตัวนี้ไม่ได้ใช้ render นะ คือเอามาแค่เป็น visualize อ่า ตัวนี้ texture อ่า มันจะได้ดู เออดูดูดูมีอะไรหน่อยดีกว่าดูแบบเทาๆ โอเค และ ผมจะสร้างอีกตัวหนึ่งเป็นตัว setup เป็นโหนด geometry เปล่าๆนะ แล้วก็ตั้งเป็นโหนดชื่อว่า setup แล้วแล้วแต่ใครจะสะดวกใจจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ก็แล้วแต่เลย คือมันมันเป็นแค่ชื่อให้เรารู้เฉยว่าเรากำลังจะทำอะไร เข้าไปข้างใน เหมือนเดิม ผมก็จะใช้ object merge เนี่ยแหละ ไปดึงตัวไอ้ in ตัวนี้มาเหมือนกัน into the object เหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำอะไรหลังจากนี้ เดี๋ยว ว่ากันต่อคลิปหน้า ผมจะแบ่งเป็น part ๆให้มันจะได้เลือกดูง่าย โอเค เจอกัน คลิปหน้า ครับ